คลิปนี้ผมจะชวนแฟนมาปีนเขาด้วยกันในเกม Peak ครับ ในเกมนี้เราจะรับบทเป็นนักท่องเที่ยวที่เครื่องบินตก และเป้าหมายเดียวของเราคือปีนขึ้นไปให้ถึงจุดสูงสุด เพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือและหาทางกลับบ้านให้ได้ ทุกครั้งที่เราปีนจะต้องใช้ stamina ซึ่งก็คือหลอดสีเขียวๆที่อยู่มุมล่างซ้ายของหน้าจอครับ ความสนุกของเกมนี้มาอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเราหิว บาดเจ็บ หรือโดนสถานะผิดปกติ หลอด stamina ของเราจะสั้นลงเรื่อยๆทำให้ปีนยากขึ้น ระหว่างทางก็จะมีอาหารกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่ช่วยให้เรารอดไปต่อได้ แต่ทั้งหมดนั้นจะมีค่าแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันอย่างถูกต้องหรือเปล่า เรื่องราวของเราสองคนจะเป็นยังไง จะรอดหรือร่วง ไปดูพร้อมกันในคลิปเลยครับ
แย่แล้ว
ก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมป้า Beaver Bossss นะครับวันนี้เนาะกลับมาอยู่กันในเกม Peak นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับแฟนสุดแสนน่ารักของผมอีกครั้งนะครับ ก็คือพี่ตี้นั่นเองคุณคาบิกี้นะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่การ <laughs> ฝึกขี่ม้า
ไอ้ยไหนหนูหนู
ใช่
หนูปีนปีนในนี่ได้ปะหนูปีนในนี่ได้ปะ
เป็นเนี่ย
เออ
ของกล้วยกล้วย
ของทำไมหนูต้องปีนตรงเหลี่ยมด้วย <laughs> ทำไมทำไมจะเป็นตรงเฮ้ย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 
ของกล้วยกล้วย
เนี่ย หนูแบบมันหนูชอบเข้าเหลี่ยมอะ หนูชอบ
ไม่คือหนูเป็นลิงมาก่อน
หนูเป็นลิงมาก่อนเหรอ
อ่า
ลิงลิงมันปีนท่านี้เหรอ
คือเรา
<laughs> ใช่ลิงมันเป็น เฮ้ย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 ทำไมลิงมันตัวนี้มันไหลๆจังอะ เฮ้ย
รวดเร็วไงโอ้ยโอ้ยเป็ดจะตก
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่แน่
เออ
<laughs> อ้ายไปดีกว่า
หลังจากที่ผมขึ้นเครื่องบินกับพี่ตี้ไปได้ไม่นาน เครื่องบินก็ตกครับ พอตื่นมาอีกทีสภาพก็เป็นแบบนี้เลย เฮ้ยพี่ตี้ พี่ตี้แข็งใจไว้
เอ้ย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 
อ๋ออันนี้คือ
เอ้
อันนี้คือเครื่องเครื่องบินเราตดแล้วไอ้เครื่องบินเราตดอะไรวะมันมันมีบิงบองอันนี้คือเจ้าของสายการบินเหรอเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะมี
ย
flare compass
เข็มทิศ หนูว่า flare เนี่ยไม่จำเป็น คนที่เก็บ flare มาจะตาย
อุ้ยกระเป๋า
นี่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 
อุ้ยเราเอาของใส่กระเป๋าได้
นี่นี่
โอ้ย เปิด ไอ้ติ๊งต้อง
อ้ายโอ้ยดูเจ็บ
ไอ้ติ๊งต้อง
ดูอ้ายดูเจ็บ
เอ้ย
แก
เฮ้ยเฮ้ยปุ๊บหลบเฮ้ยปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยอ้าหลบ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 ได้
แก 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 ไอ้ อ้ายดูเจ็บ โอ้กว่าจะตื่นขึ้นมาโคตรนาน
เฮ้ยทำอะไร อันนั้นแน่ อันนั้นแน่
เอ้ย อะไรอะไรอยู่บนพื้นอะอะไรอยู่บนพื้นอ๋อหนูเจ็บ
มันมืดลงเรื่อยๆมันเนี่ย
เอ้ยเออว่ะมันมืดลงปะน่ะ
มันมืดลงเรื่อยๆเนี่ย
ดวงอาทิตย์อยู่ไหน
เฮ้ยโรบป
นี่เธอไม่เก็บไปเหรอ
ู
กล้องส่องทางไกลอะ
อุ้ยกล้องส่องทางไกลไม่ต้องใช้หรอกมั้ง เฮ้ยเราสามารถแบบใส่กระเป๋าได้ด้วย กว่าจะเดินออกจากชายหาดได้ฟ้าก็มืดเลยครับมัวแต่เล่นกันอยู่ตอนนี้หลอดความหิวก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้วด้วยต้องหาอะไรกินซะหน่อย
เอออย่าเสียงดังตอนคืน
เฮ้ยบิกกี้บิกกี้บิกกี้ บิกกี้บิกกี้บิกกี้
ก็คือเขาห้ามเสียงดังไงอะไร
มี จะเจอมะพร้าว
แล้วเธอไม่เอาไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้ลูกข่างเธอมาปา
เอ้ยเออว่ะฉลาดว่ะ
ไอ้บูมแมลงอ่ะ
ฉลาดฉลาดฉลาดมาก
ปามะพร้าวดิ
ไม่ใช่มันไม่ร่วงอะ
เร็วๆแรงกว่านี้
มันไม่ร่วงอ่ะ เอ้ยเอ้ยได้แล้ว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 
นี่ไง วู้ ฮู้ กินเลยกินกินกินเห็นปะหิวหิวหิว
กินกินกิน อุ้ย อุ้ยขออีกขออีกขออีก
เอ้ยเอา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 
เอ้ยมันไม่โดนไม่โดน
เอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาเอา
เอ้ยไม่โดน
เอาบิงบองไปปลาไหม
นิดนึง เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยว้า
เฮ้ยคนละอันคนละอันคนละอัน
ว กิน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 เลยกินเลย
อุ้ยอันนี้ที่เด็ดเลยนี่เก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
เออ
ไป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 กันต่อไปกันต่อ
เราไม่มีกระเป๋าอีกเหรอ
เอาจริงๆเราอาจจะไม่จำเป็นนะเนี่ยไอแต่เนี่ย โอ้ย พี่เลื่อนน่ะพี่ติดพิษด้วยอ่ะเฮ้ยโอ้โหนี่มัน
พี่กินนั่นแมงกะพรุน เราต้องขึ้นเขา
โอ้โหเราต้องขึ้นไปบนนู้นอ่ะนะ
เออ
ไปเลย
ใช่
บิกกี้ บิกกี้ บิกกี้หายไปไหนวะ บิกกี้อ๋ออยู่นู่น
ว่าไง
พี่เจอแอปเปิ้ล
โอ๊ย
อะไร
หนูเจ็บ
พี่เจอแอปเปิ้ลหนูเจ็บหนูโดนอะไรอ่ะ
อย่าไปเดินอย่าไปเดินใกล้ไอ้หนามหนามนะมันเจ็บ
กินกินแอปเปิ้ลป่ะกินแอปเปิ้ลป่ะ
กิน
เป็นไงบ้าง
ขอบคุณครับ เออหนูโอ้ยติดพิษติดพิษ
จ้า
แอปเปิ้ลมีพิษ
ในเกมนี้อาหารที่เราเจอระหว่างทางไม่ได้กินได้ทุกอย่างนะครับบางอย่างมีพิษต้องคอยระวังให้ดีถ้าไม่แน่ใจลองให้คนอื่นชิมดูก่อน
เฮ้ยพี่ระวังนะถ้าพี่หมดแรงพี่ตายเลยนะ
เอ้ยชึบนี่พอดีเลย
แต่หนูติดพิษอยู่อ่ะ
ใช่เหรอไอยพี่ช่วยผมหน่อยได้ปะ พี่เอื้อมมืออยู่พี่จะถลายวะพี่เก้พี่จะถลายจุดขึ้นมา
ปีน ปีนยังไงอ่ะ
ขึ้นมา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 เฮ้ยโห
เอ้ยอุ้ย
เฮ้ยจุ๊บเลยจุ๊บเลย
วู้ เธอจับพุงเขาอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ย ใช่เหรอ พี่ขอกิน
เออ
มะพร้าวก่อนได้ปะ
พี่ขอกินอะไรนะ
เราจะ เอ๊บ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 
ฮัลโหล
Coconut เฮ้ยเดี๋ยวมันอันนี้ coconut มันยังไม่แตกนี่หว่าเราต้องโยนมันก่อนปะ
ใช่ต้องต้องโยนมันก่อน
เฮ้ยโอ้โหไปไกลเลย เฮ้ยจะมืดแล้วเมื่อกี้
หนูไม่รู้ว่าหนูไปไหนอ่ะ
เราต้องไปข้างบน
ได้เราต้องไปข้างบนด้านนี้แหละถูกต้อง
มันถึงแล้ววะ ไปไหนอะ <laughs>
หนูเป็นสไปเดอร์แมน
โอ้ยเจ็บไหมน่ะ
โอ๊ยเจ็บ เจ็บ
ตามพี่มาตามพี่มา
แต่หนูเจ็บอ่ะ
นี่นี่นี่ นี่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  เกือบเกือบเกือบไม่ถึงแล้วเมื่อกี้ยื่นมือมา
โอ๊ยโอเคขอบคุณค่ะเพราะว่าเราปีนสะพานได้ปะ
เออ เออเออ
กระกระโดดไปเลยสะพานข้างได้ปะ
หนูอยากลองมาล่ะไปดิไปดิหนูระวังไหลระวังไหลระวังไหล
เอ้ยหนูจะไหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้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 ไปฝั่งไหนไปฝั่งขวาปะฝั่งนู้นปะ
ฝั่งนี้เหรอ
ฝั่งนู้น
เออไปฝั่งนี้ดิ เฮ้ยหนูหิวอ่ะ
เฮ้ยหนูหิวอ่ะพี่เมย์พี่เมย์อมยิ้มป่ะอมยิ้มป่ะ
โคตรใหญ่เฮ้ย
เฮ้ยหมอก
The Frog Guys
เอาไม่ได้อมยิ้มอ่ะพี่ปีนก่อนละ
ไม่เอายังยังเอ้ยอย่าเพิ่งปีดี
ปีน
ปีเลยเหรอ
เฮ้ยนี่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 ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ได้ทางนี้ได้
เฮ้ยหนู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 ทำไมหนูไม่ไปอ่ะโอเค
ทำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อย่าเดินบนสะพานมันจะได้
ไม่รู้ บิกกี้ หนูอยู่ไหน ปีนโอ้ ขึ้นมาได้ไหม
สะพานสะพานดูกันดูกันดูกัน
เอ้ยบิกกี้ ลงไปรับพี่ตีก่อน
เออแป๊บนึงนะมันไหลอะ ต้องปีน เฮ้ยหนูจะหมดแรงแล้วอ่ะ
เอ้ยจับมือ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 กูกูไหลลงมาด้วยเลย
หนูหนูหนูค่อยๆเดินเอ้ยเอ้ยขึ้นไปแล้วว่ะโอเค
ไอ เออแค่นั้นแหละไปไปไป
ไปแล้ว ไอ้โอ้โหมีหนามอยู่ข้างๆระวังด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มามามาพี่ไปแล้วพี่ไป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 
มาเลย พี่ระวังหนามด้วยนะมันมีหนาม
พี่ไปพี่ไปพี่ไป เว้
น่าจะแต่มาว่ะแม่ง
อ เด้อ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  เตอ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  อ่าโอ้โหมันสูงใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
จะบอกว่ามันสูงเหมือนกันนะเนี่ยเราปีนขึ้นมาจากตรงนู้นน่ะ
เฮ้ย ตรงนั้นมีกระเป๋าปะน่ะ
ใช่แต่เราคงไม่กลับไปแล้วแหละไปเถอะ นี่
ตอนนี้แบบหิวมาก
ใช่เหรอมันมีน้ำอยู่ในกระเป๋าหนูอ่ะ
ช่วงนี้มีอะไรกิน
เฮ้ยมันมีหนามหนามเนี่ย
ไประวังหนามข้างล่างก็มี <laughs> เธอเป็นเขาว่ามันไม่ใช่เกมปีนเขาแล้วเกมเป็นหนอนอะ
<laughs> ไอ้กี้ขึ้นมาแล้วทางนี้
เมโจโกเดสกา
ชิเมโตโกะ ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
เออ
เราแบบเราจะหิวแล้วเนี่ยเมื่อกี้ถ้าเกิดเราหิวเราจะปีนไม่ไหว ขึ้นมาเร็วอยู่ไหนเนี่ย
หนูปีนไม่ไหวแล้วอ่ะ
หนูอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อแล้วมีหนามหนูก็จะตายเพราะหนูโดนหนาม <laughs> ขูดมาเลย
<laughs>
<laughs> ไอ้ข้างหลังจะมีแมงกะพรุน
มันกระทุนเหรอ
ไอ้ยแต่ว่าตรงตรงข้างๆต้นหนามมันมีต้นปาล์มมันไม่มีโคโคนัท
เออไม่มีครบเอ้ยมีกระเป๋าอยู่อย่างงี้ จับมือพี่ไว้
โอ้ยหนูจะตาย
มีกระเป๋าอยู่อย่างงี้ อุ้ยสเกลคุกกี้
กินเลย หนูมีน้ำอยู่
ขอบอุ้ยกินได้หลายอันเอาไป
เฮ้ยป้อนหนูหน่อยดิ เออว้า ขอบคุณครับ
อุ้ยหมดแล้วโอเคโอเคได้อยู่ <laughs> โอ้ยเกาะเป็นลิงเลย
สักวันหนึ่งเหอะ
ไปไป สักวันหนึ่งอะไรจะปีนขึ้นไปทำไมอ่ะ
ไม่อยากรู้ว่ามันมีลูกไหมอ่ะเอ้ยนั่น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 มีกล่อง
ตอนนี้พวกเราก็ปีนมาได้ไกลพอสมควรแล้วครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าเราใกล้ถึงยอดเขามากๆแล้ว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง แถมดูเหมือนเส้นทางตรงนี้จะปีนง่ายขึ้นอีกด้วย มาทางนี้เลยน้อง ผมเซียนมาก การปีนเขาน่ะ
โอ้ยชุดหนูเลอะหมดแล้วนะ
ไอ้ เอ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไร
นี่จับให้มันโดนโดนเลย
เป็นไร ไปไปไป เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใช่เหรอมันคือทางนี้เหรอขอดูขอดูเข็มทิศ
ฮะมันมี
ไม่ใช่นี่
มันมีทางที่เราต้องไปด้วยเหรออันนั้นมันคือทิศเหนือไม่ใช่เหรอ
เราก็ต้องไปทิศเหนือ
ไปทำไม
เพราะว่าเป็ดอะ ต้องการที่จะบินออกตลอดเวลา ทำไมกันนะ โอ้ยหนูจะตกแล้ว
นี่ไงพี่รอจับอยู่
โอ้มือเธอยาวขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
นี่นี่นี่มาด้านนี้ดีกว่า
เฮ้ยเราจะขึ้น เราจะขึ้นถึงยอดแล้วแต่ว่าแม่งก็ยอดไปเรื่อยๆหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเกมมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรยากเลยปะวะ อะ ใช่ปะ
เฮ้ยเสียงมันตะโกน
เดี๋ยวมันตะกอนเหรอ
<laughs>
<laughs> มันสูงไงมันสูงมาก
มันตะโกน
มันตะกอน
เอ้ยอย่าแย่งหินหนูดิ
<laughs> ไปด้วยกันไปได้ไกล
เฮ้ยเขาว่าเราจะต้องไปด้านเกาะตรงนี้ก่อนหนึ่งจุ้มแล้วเราก็ปีนไปด้านนู้น
สองจุ้ม
เฮ้ย ชิบหายแล้วแม่งปีนขึ้นยอด
เอ้ยเอ้าเฮ้ยจับจับมือพี่ไว้จับมือพี่ไว้ เฮ้ยนะอะไรอ่ะ
เอ้ยเราขึ้นนี้เราขึ้นนี้
เฮ้ยไอ้พี่กี้พี่กี้พี่กี้พี่เห็นควันพี่เห็นควันดูนี่ดิไม่ไม่ยืนตรงนี้ดิ เห็นควันปะ
เห็นหนูตรงนี้หนูก็เห็นเห็น
เห็นควันเราเราไปตรงควันปะ
หนูหิวอ่ะ บ้าจริง
หนูหิวเหรอกินเห็ดปะ
บ้าจริง แล้วนึงนะ
เอ้ยโอ้โหพี่จับยื่นมืออยู่เนี่ยน้อง
ขอยืนยืนให้มัน
ขึ้นมา อยู่ไหนวะอุ้ย
เออ
มือพี่ยาวมากเลยวะ
<laughs> คนหรือแม่นาค
พี่ว่าเห็ดเนี่ยมัน
ทำไมเธอเดินแบบนั้นวะ
<laughs> ทำไมอะ
เหมือนหนอนเลยอะเธอเดินแบบสไลด์แบบว้าวว้าวว้าว โอ้นี่ไงถึงยอดแล้วปะเนี่ย
และแล้วพวกเราก็สามารถปีนขึ้นมาถึงยอดเขาแรกได้สำเร็จครับ บนยอดเขาจะมีรูปปั้นสำหรับชุบชีวิตเพื่อนๆของเรา กรณีที่มีใครตายระหว่างทาง แต่ถ้าทุกคนรอดมาได้ครบ ก็จะได้ไอเทมเป็นรางวัลแทน แถมยังมีมัชเมลโล่แสนอร่อยไว้ให้กินแก้หิวอีกด้วย เพราะภารกิจของเรายังไม่จบง่ายๆครับ เรายังต้องปีนเขาต่ออีกสองด่าน ถึงจะสามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือออกไปจากที่นี่ได้ และแน่นอนว่ายิ่งไปไกลความยากก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นครับ
เอ้ยเธอ
แปลไว้บอกตำแหน่งตัวเองกับเพื่อน อ๋อ เข็มนี้คือเป้าหมาย
ไอ้เก้
อ๋อ แสดงว่าเข็มนี้คือเป้าหมายใช่ไหมว่าไงจ๊ะ
ไอ้เก้
ว่าไง อะไร
เขาอยากกินมะม่วง
ไหนมะม่วง
เนี่ยอยู่ต้นเนี้ย
ไหนวะ โอ้โห
<laughs>
<laughs> มา เดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอามะม่วง โอ้โหเฮ้ยถ้าเกิดกูร่วงกูไปไหนเนี่ย หนูอยากกินมะม่วงใช่ไหม รอตรงนี้แป๊บหนึ่งโอเคอะรอตรงนี้แป๊บหนึ่ง
อ่า โอเครอแป๊บ
อุ้ยเชี่ย มึงอย่าหยุ่มมือกูสิจะออกไปก่อน
ก็เธอบอกให้รอตรงนี้แป๊บนึงหนูก็รอแป๊บ
รอ รอก่อนดิพี่เป็นสันนิบาตเดี๋ยวพี่กลัวนะเอ้ย บอกว่ารอแป๊บหนึ่งแม่งเอ้ยเอากูเป็นอะไรเนี่ยคราวนี้กูเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยมันปีนไม่ได้ปะเนี่ย เรากินมัชเมลโล่ก่อน นี่กินมัชเมลโล่
เราเขย่าได้ปะวะ
เฮ้ยฝนตกฝนตก
เฮ้ยฝนตก
เราต้องลงข้างล่างก่อนไหมอ่ะ
เราต้องลงข้างล่างก่อนแต่เราจะเอาลูกเนี้ยได้ไหมอ่ะ
มันโอ้โหแฟนกูอยากได้มะม่วงซะด้วย แล้วมันยิงไม่ได้เนี่ยน้อง มันมันยิงใส่ต้นมะม่วงไม่ได้ เราลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวาไปเราลงไปข้างล่างก่อนลงไปข้างล่างก่อนลงไปข้างล่างก่อน
บิลลี่จะบิน
ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างมันมีนี่เต็มเลยอ่ะแบบ สูทเคส
สายใย
สูทเคส
อ๋อ ได้ยินเสียงบิลลี่บินปะ เฮ้ยเธอ
ฮะ
หนูอย่างนี้ได้ด้วยแหละเออ
เฮ้ย
โหยโอ โหยโอ
เฮ้ยไม่เท่จังอ่ะ
โหยโอเฮ้ยหนูอยากกินมะม่วงอ่ะมะม่วงเต็มป่าเลย
เฮ้ย เมื่อกี้
อะไรหรอ
พี่ มะพร้าวก่อนได้ป่ะมะม่วงไม่มีมีแต่มะพร้าวอะมะพร้าวเต็มเลยดูดิ เนี่ยเมื่อกี้มะพร้าวเต็มเลย
โหยโห
เฮ้ยโอ้โห แฟนฉันชาติที่แล้วต้อง
บิกกี้
ฮะ
นี่บูเบอรินาน่า
บลูเบอร์รี่นาน่ากล้วยเหรอ เอ้า กินได้พี่กี้
เนี่ยเต็มเลย
พี่กี้มีเปลือกกล้วยด้วย ถ้าเกิดเราเดินมันจะหล่นเลื่อนไหมเอ้ย <laughs> กูว่าแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครใครแกล้งกู เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ Yellow King Berry
นี่ไงของโปรดเธออะ Green Crispy Berry
Yellow มันนั่นกินไม่ได้ ลองกินอันนี้ดิ
เอ้ยเพิ่ม stamina
เอ้ยอันนี้กินได้
โอ๊ยเริ่มติดพิษทีละนิดโอ๊ยเขาจะตายเขาจะตายมันมันติดพิษช้าแต่มันติดพิษเรื่อยๆเออหนูทำยังไงดี แม่เด็ก
ไอ้ยหนูไปไหนอ่ะ เราไม่ได้ต้องไปตรงนู้นหรอ
ตรงนู้นผลไม้เยอะมากเลยอ่ะ
ตรงไหน
พี่ ตรงนู้นอ่ะมันเป็นกระเช้าเลยอ่ะ
อ๋ออันนั้นอะไรอ่ะตุ่มอะไรอ่ะ
นั่นอ่ะมันเป็นตุ่มๆอ่ะมันเหมือนเป็นผลไม้เลยอ่ะ
ไอ้หนำหนาไม่เราปีนไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เอ้ยตรงนี้มีสูตรเคส
โอ้ยสูตรเคสเหรอ ไปเลยแล้วกัน
วิ เอ้ยสกอชเบอร์รี่อันนี้พีควิกกี้
เอ้ยพริกอุ้ย กูดูแล้วมันคืออะไร กินได้ป่ะเผ็ดอุ้ยพี่กิ๊ฟไฟไหม้ กินแล้วไฟไหม้
กินน้ำดิดิงดิง
โอเคหายละ อุ้ยพี่กี้มันมี chain launcher
เอ้ยนั่นพึ่งป่ะน่ะ ไอ้กี้นั่นพึ่งป่ะน่ะ
ไหนพึ่ง
บนต้นไม้เห็นปะ
โอ้ยเราเราทำไงอ่ะ
เราปาพริกไปแล้ววะโอ๊ย
โอ้ โอ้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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ๊ย โอ๊ยดูจะตายแล้วแม่งไอ้ใครมันไปโดนอะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ๊ย
โอ้พี่ไปเหยียบตุ่ม
จบเลย
หลังจากที่เราเดินสำรวจด่านใหม่กันมาสักพัก ก็พบว่าด่านนี้มีอาหารเยอะมากๆครับ พวกเราเลยคิดว่าจะฟาร์มอาหารเก็บไว้ก่อน เอาไว้กินระหว่างเดินทางจะได้ไม่หิวตาย ผมไม่รอช้าครับ ปีนไปตีรังผึ้งเพื่อหาน้ำหวานก่อนเลย พี่โดนผึ้งต่อยปะวะ
หนูว่าน่าจะโดนนะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างพี่เลยอะ
อุ้ยเหี้ย
มันบินตามมาแล้วพี่กี้
อุ้ยเหี้ยเมื่อกี้มันมาหยุดไล่พี่อะทำไมอะ อุ้ยฮันนี่เต็มเลย
เอ้ยมันจะหยุดมันจะหยุด
หยุดก็เหี้ยแล้ว
จะหยุดมันจะหยุด อุ้ยพึ่งที่พึ่ง drop เต็มเลย
อุ้ยมัน มันตาม พี่โยนไปพี่โยนไปอะ แล้วเราเรากินได้ยังอะเอ้ยสลายตัวแล้วสลายตัวแล้ว กินได้ปะ
เฮ้ยนี่ไงฮันนี่โค
โอ้โหพี่กี้
ม
energy แบบเต็มหลอดเลยอะ อุ้ยเก็บเลย
จริงเหรอ
อันนี้อันนี้ของดี
เก็บเก็บใส่เป๋าเลย
อันนี้ของดีอันนี้เฮียไม่รู้กูโยนทิ้งแม่งแล้วเห็ดโง่ อุ้ย
ไอ้สัส เห็ดดอกใส่หนู
อ๋อ มันเป็นเห็ดที่แบบ เห็ดที่แบบกลายเป็นเชลฟ์ อุ้ยเท่ว่ะ
ฮัลโหล
มันเป็นเหตุที่แบบ
แล้ว
มันจะกลายเป็นแพลตฟอร์มให้เราอ่ะ
แล้วเธอเอา เธอเอาอันนี้ใส่ได้หมดปะ
ไม่หมดอ่ะดิ
อืม
อุ้ยไปกันดีกว่าปะ
เราต้องขึ้นไปข้างบนกัน
ปะ
ไปเริ่มขึ้นเลย
เริ่มขึ้นเลยเริ่มขึ้นเลย
เริ่มขึ้นเลย โอ้ยลื่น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 ฝนตกปีนยาก
อุ้ยอุ้ย อุ้ยฝนตกลื่นด้วยฝนตกลื่นอุ้ยปีนยากมากสำหรับด่านนี้อุปสรรคที่เราจะต้องเจอคือฝนครับคือเวลาฝนตกเนี่ยทุกอย่างจะลื่นทำให้เราปีนยากขึ้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไม่งั้นอาจตกลงมาตายได้ ไปแล้ว
เอ้ยเธอเอาใส่กระเป๋าให้หน่อยดิ
ไม่มีกระเป๋าแล้วน้องกระเป๋าเต็ม ตามมาปะเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าแบบคือหนูอ่ะจะต้องเป็นคนเอาของใส่กระเป๋าพี่แล้วพี่ต้องเป็นคนเอาใส่กระเป๋าหนูเข้าใจปะ
เฮ้ย โอ้โหเกือบร่วง ใช่เหรอ
ใช่เพราะว่าเราจะมองเห็นหลังกันไง ไปไปไป
โอ้ยแล้วผลักพี่ไปพี่จะร่วงเนี่ย
<laughs> วิ่งเลยวิ่ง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 
แม่งเอ้ยกูยิงโบลดาร์ใส่แม่งเอ้ยพี่กี้ มันมีแบบ
เอ้ยนี่ medic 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 เอสคิด
ไม่ได้เจ็ดคิดอ่ะ อันนั้นอะไรอ่ะโอ้ยอันนั้นระเบิดวะ
ระเบิดเลย ไอ้นี่อะไรอ่ะ
ถึงเวลาได้เอ้ย
มีแต่คำถามไม่มีคำตอบ เฮ้ยทำไมเธอไม่ เธอไม่งับสูงๆหน่อย
มันได้แค่นี้
ได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ยแย่ละ พี่เก้มันไม่ถึงพี่เก้
เอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
จับมือจับมือ จับมือจับมือจับมือเฮ้ยใช้ใช้พลังเสริมนี่ใช้พลังเสริมไม่มีเหรอพลังเสริมอ่ะ โอ้ย อุ้ยมีแบนเดดเดี๋ยว ฟังก่อน
หนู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 ไม่หนูไม่เจ็บมากแต่ว่าหนูติดอยู่ตรงซอก
เฮ้ยเดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ย โอ้ my god หลังจากที่เราพลาดตกลงมาก็ใช้เวลานานมากกว่าจะปีนกลับขึ้นไปได้ครับผมต้องใช้ first aid รักษาแผลตัวเองและก็ช่วยพันแผลให้พี่ตี้ด้วย bandage แต่พอเราคิดว่าพร้อมจะปีนกันต่อก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอีกจนได้
เอ้ยเหมือนน้ำท่วมเลยอ่ะพิกกี้
โอ้ย หมอกหมอกไม่ใช่น้ำตกใจหมด
อ๋อ <laughs> มันเหมือนน้ำเลย
ที่โลกหมดแล้วเนี่ย เราขึ้นมาฝั่งนี้ดีกว่าพี่ว่านะ ไอ้หมอกมันกินหนูแล้วอะ
โอ้ยหนูเริ่มมองไม่ค่อยเห็นพี่แล้วอะ
หมอกมันกินหนูแล้วนะ
โอ้ยหนูหนาวหนาว
เอ้ยปีกี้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 มาดิ
โอ้ย
ปีนขึ้นมาตรงนี้ปีนขึ้นมาตรงนี้
โอ้ย
ปีนขึ้นมานี่
หนูหนูหนาวหนูหนูแข็งหนูแข็ง
โอ้ยพี่ก็หนาวแล้วเนี่ยพี่แข็งแล้วเนี่ยขึ้นมา
หนูขึ้นไม่ได้มือหนูแข็ง
ได้เหรอโอ้ยพี่หนาวด้วย
เออ
หนูอยู่ไหน
โอ้ยหนูหนูหนาวหนูอยู่ข้างล่างพี่ พี่เห็นหนูไหม
ขึ้นมา ขึ้นมา จับมือไว้
หนูหนูหนูขึ้นขึ้นจับไว้
โอเคถึงแล้วถึงแล้ว
โอเค
ขึ้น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 
หนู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 
ขึ้นขึ้นขึ้น
หนูหนู
ขึ้นข้างบน
หนูเปิดไฟบิกกี้อยู่ใกล้หนูไว้อยู่ใกล้หนูไว้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันสุดแล้วมันสุดแล้ว
เปิดไฟ สุดเลยวะ
สุดแล้วเราเราต้องทาซานโดดไปฝั่งโน้น
นี่ พี่หนูมีไฟ
เฮ้ยเราต้องไปฝั่งนู้นไปกี้เฮ้ยไปหนูไป
อ้าวไฟลดแล้ว
โดดจับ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 ไว้ไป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 
จับแล้วคุณ
ไปไปไป
ไฟไม่มีแล้วหนาว
เฮ้ยเรายังไงต่อวะ เราเรากำลังจะหนาวตายเรากำลังจะหนาวตาย
เรา
คือในเกมนี้ถ้าเราปีนช้าเกินไปหมอกจะค่อยๆไล่ขึ้นมาตามหลังครับถ้าไม่รีบหนีออกจากหมอกให้ทันตัวละครก็จะหนาวตายซึ่งแน่นอนตอนนั้นพวกผมยังไม่รู้ครับผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นครับหนาวตายทั้งคู่ทำไงอะ หนาวตายไอ้เหี้ย มันหนาวตายได้ด้วยอ่ะอุ้ยบวกใหม่ เมื่อทุกคนตายเราจะต้องไปเริ่มปีนใหม่ตั้งแต่ด่านแรกเลยครับจากการเล่นครั้งนี้ทำให้ผมรู้เลยว่าต้องรีบปีนให้ไวกว่านี้ไม่งั้นจะโดนหมอกกินแปลว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์เพื่อที่จะทำให้ปีนได้ไวขึ้นแต่ขอเก็บไว้เป็น อี พี หน้าละกันถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ไม่เอาอันนี้
มันไม่มีทางเลือกจริงๆมิกกี้
ไม่เอาอันนี้ไม่ได้หรอหนูตายเพราะมันมาสองรอบแล้วว่ะ โอ๊ย มือหนูติด
ตัวหนูอยู่ในแคนนอนยัง
ไม่รู้มองไม่เห็นไม่รู้
ไม่รู้มึงไปเลยแล้วกันเฮ้ยอย่าเพิ่งไหลออกมา